สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ ซี พี เปิดตัวปลาหยก ปลาหยกเป็นปลาน้ำจืดที่มีหนังบางและเนื้อขาวละเอียดนุ่ม มีปริมาณเนื้อมาก และมีชั้นไขมันแทรกพอประมาณ ที่สำคัญยังมีกรดไขมันโอเมก้าในปริมาณที่สูงมาก นี่จึงถือว่าเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ปลาหยกเป็นปลาที่ ซี พี เอฟ นำร่อง นำเข้าไข่ปลาจากออสเตรเลีย มาเพาะเลี้ยงภายในโรงเรือนระบบปิด พร้อมระบบความปลอดภัยทางชีวภาพ ตลอดกระบวนการเลี้ยง ตั้งแต่การคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ปลอดโรคมาเลี้ยงในบ่อคอนกรีต ปราศจากการใช้ยาปฏิชีวนะ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ภายใต้การอนุญาตและกำกับดูแลจากกรมประมง มากันที่ข่าวนี้นะครับนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้โพสต์เฟซบุ๊กเปิดหน้าหนุ่มสิงคโปร์ พยานสำคัญในคดีดาราสาวไต้หวัน อ้างถูกตำรวจรีดเงิน เมื่อช่วงดึกของเมื่อคืน โดยวันนี้นะครับได้มีการแถลงข่าวจากนายชูวิทย์ออกมาแล้ว ไปรับชมคลิปกันครับ
ก็ถามว่าเธอรู้กฎหมายคืออะไร แล้วก็บอกโอเคเอ่อวีซ่า I ไม่ยอมนะ ถ้าเธอบอกบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย then ทำไมที่ตลาดขายได้ then ทุกคนก็ใช้อยู่ then ไม่มีใครเอ่อบอก I ว่าเอ่อบุหรี่ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมาย เพราะขายได้ทั่วไป
ใช่ก็เหมือนกัญชาก็เธอเปิดร้านขายแล้วก็
กัญชายังถูกกฎหมาย
ใช่ then I ก็คิดว่าทำไมบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย
เออ
เออ then then เขาก็หน้าหน้าทำมันโมโหแล้ว then I ก็คิดโอเคแล้วเออเขาตอนนั้นไม่ใส่ยูนิฟอร์มนะ
คนนี้ไม่ใส่ยูนิฟอร์ม
อ่าคนนี้ไม่ใส่ then คนอื่นใส่ก็มีสองคนใส่ยูนิฟอร์ม then I ก็บอกโอเคเออเขาก็ทำก่อนทำแล้วใช่ไหมเขากลับมาบอกว่าโอเคบุหรี่ไฟฟ้ามีสามโอเคเออเออ one cigarette แปดพัน
ดาลีนมีไหม
เออชาลินตอนนั้นไม่มีเออเพราะ
ชาลีนอ่า เขาเขาแต่เขาสูบ
แต่ก็สูบใช่
แต่วันนั้นไม่ได้เอามาอ่า
ใช่ อ่านะมีอีกสิบเจ็ดพันไหมบุหรี่แปดพันเอ่อพาสปอร์ตสามคนไม่
อ่า อ่า แปดพันต่อหนึ่งอัน
หนึ่งอันใช่
มีมีสาม
มีสามคน
ก็เลยสองหมื่นสี่
ใช่
อ่า
then ก็มีพาสปอร์ตก็สองหมื่นเจ็ด
คุณมีเงินอยู่เท่าไหร่
มีเอ่อสามหมื่นประมาณสามหมื่น
ให้คุณเก็บให้แล้วให้คุณไว้ใช้สามพัน
ไว้
แล้วอ่าสองหมื่นเจ็ดเขาเอาไป
อืมใช่ก็ประมาณสองหมื่นเจ็ดเขาเอาไป
สามพันคุณ
then I ก็มีสามพัน I ก็เก็บไว้ไม่ให้เขาดู I มีเท่าไหร่ใช่ไหม ก็พรุ่งนี้ก็ต้องไปสนามบินแล้วก็
โอ้โห
I ก็ต้องแอบแอบเก็บ
โอ้โห
สามพันแล้วก็ I ก็บอกเอออันนี้
แม่งระยำจริง
then
ผบตรเด้งผู้กำกับสน.ห้วยขวางไปสน.หนองจอกเส้นพิษดาราสาวไต้หวัน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบตรได้ลงนามคำสั่งนะครับให้พันตำรวจเอกยิ่งยศสุวรรณโนผู้กำกับสน.ห้วยขวางนะครับย้ายไปสน.หนองจอก เนื่องจากบชน.รายงานว่า สมควรปรับย้ายข้าราชการเพื่อให้การรวบรวมพยานหลักฐานกรณีที่มีข้าราชการตำรวจในสังกัดสน.ห้วยขวางบางรายบกพร่องต่อการปฏิบัติหน้าที่และน่าสงสัยว่ากระทำความผิดทางวินัยหรืออาญา ตรงความเป็นจริงและเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย ทำเอาฮาไม่ไหวนะครับเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งที่มีชื่อว่า sit underscore ter สามสิบเอ็ด ได้โพสต์คลิปวิดีโอนะครับพร้อมระบุแคปชั่นว่าพางอะไรของมึงเนี่ย
มึงคิดว่ามึงเท่หรือไง The Mask Singer บอกมึง ชุดพราง โอ้โห มึงพรางขนาดนี้เลย โรงเรียนไหนวะ
ในคลิปวิดีโอนะครับได้มีนักศึกษาวิชาทหารนะครับได้มาในชุดพรางตัวสุดเนียนเลยนะครับจนมองไม่รู้เลยว่าหน้าตาเป็นยังไงเพราะใบหน้านะครับมีแต่ใบตองกุงทำเอาครูฝึกนะครับถึงกับอุทานว่าพรางตัวอะไรของเองเนี่ยคิดว่าเท่หรือไงประกาศปิดเว็บไซต์กองสลากพลัสน็อตกองสลากพลัสเข้ารับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันฟอกเงินและร่วมการจัดให้มีการเล่นการพนันที่ ดี เอส ไอ แล้ว โดยนายน็อตนะครับได้ยืนยันว่าตนไม่ได้กระทำผิดตามที่ถูกกล่าวหาและมั่นใจว่าพิสูจน์ตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะปิดเว็บไซต์กองสลากพลัสเพื่อพิสูจน์ตัวเอง
แต่ณตอนนี้นะครับผมเป็นผู้ต้องหาแล้วนะฮะ ผมเป็นผู้ที่ มีส่วนได้เสียในคดีนะฮะเราต้อง ให้เกียรติพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็ให้เกียรติรูปคดีนะฮะ ผมคงต้องปล่อยทุกเรื่องให้เป็นกระบวนการในชั้นศาล ดังนั้นผมจึงตัดสินใจนะครับหยุดจำหน่ายลอตเตอรี่ในแพลตฟอร์ม กองสลากพลัส จนกว่าผมจะพิสูจน์ตัวเองจากมูลฐานความผิดที่โดนแจ้งข้อกล่าวหาให้ได้ก่อนนะฮะ ซึ่งก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรนะฮะแต่สำหรับตัวผมผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผมไม่เคยฟอกเงินให้ใคร นะครับเพราะฉะนั้น หลังจากนี้นะฮะทางพนักงานสอบสวนก็คงจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ส่งให้ชั้นอัยการเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ส่งฟ้องศาลแล้วก็ตัดสินนะครับ เหตุการณ์ก็คงมีเท่านี้นะครับก็คือประกาศหลักๆก็คือกองสลากพลัสจะหยุดจำหน่ายลอตเตอรี่ ออนไลน์ตั้งแต่ งวดนี้เป็นต้นไปนะฮะ
ส่วนคนที่ซื้อลอตเตอรี่กับกองสลากพลัสไปแล้วไม่ต้องกังวลเพราะยังได้เงินตามปกติโดยเงื่อนไขนะครับในการรับเงินรางวัลจะต้องติดต่อไปทาง ดี เอส ไอ เองพร้อมย้ำเตือน ดี เอส ไอ จะไม่โทรไปหาผู้ถูกรางวัลให้ทุกคนนะครับระวังมิจฉาชีพด้วย มากันที่ข่าวต่างประเทศนะครับสำนักข่าวฟาสต์นิวรายงาน ผู้คนนับพันในเมืองนูเรมเบิร์ก ออกมาเดินขบวนต่อต้านการมอบรถถังนะครับและอาวุธในเยอรมนี ที่จะมอบให้แก่ยูเครนในการทำสงครามกับรัสเซีย โดยโฆษกรัฐบาลเยอรมนีนะครับได้ออกมาแถลงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า เบอร์ลินตัดสินใจจะมอบรถถังลีโอพาร์ดสองจำนวน สิบสี่ คันนะครับให้แก่ยูเครนแลกกับการที่นาโต้จะมอบรถถังลีโอพาร์ดสองของตนเองให้แก่เคียฟเช่นกัน เซอร์เกย์เนชาเยฟเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำเยอรมนีกล่าวว่าการตัดสินใจของเยอรมนีครั้งนี้จะทำให้ความขัดแย้งในยูเครนที่ดำเนินมาถึง สิบเอ็ด เดือนรุนแรงขึ้นกว่าเดิมและจะสร้างความเสียหายนะครับอย่างไม่อาจย้อนคืนได้ต่อความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและเยอรมนี ที่อยู่ในภาวะเลวร้ายอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว มณฑลเสฉวนของประเทศจีนนะครับอนุญาตให้ประชาชนนะครับสามารถมีลูกได้ไม่จำกัดและยังอนุญาตนะครับให้พ่อแม่ที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับสามารถขึ้นทะเบียนบุตรและรับสวัสดิการได้เช่นเดียวกับคู่สมรสทั่วไป โดยหวังกระตุ้นนะครับให้ผู้คนหันมามีลูกเพิ่มขึ้นท่ามกลางวิกฤตประชากรที่ลดลงนะครับที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ในจีน โดยนี่ถือเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปีที่มณฑลของจีนนะครับปรับเพิ่มโควต้าของการมีบุตรส่วนการให้สิทธิ์ลงทะเบียนบุตรแก่ผู้ที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสมีจุดประสงค์หลักๆนะครับก็คือ เพื่อปกป้องสิทธิ์ของแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ใช่สนับสนุนให้คนมีลูกโดยไม่แต่งงาน นอกจากนี้นะครับยังมุ่งส่งเสริมการพัฒนาประชากรอย่างสมดุลในระยะยาวอีกด้วย เดนมาร์กแชมป์ทุจริตน้อยที่สุด สื่อต่างประเทศรายงาน สำนักสอบสวนนะครับการรับรู้การทุจริตเผยแพร่รายงานดัชนีการรับรู้การทุจริตใน หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลกออกมาว่า ประเทศเดนมาร์กเป็นประเทศที่ครองแชมป์อันดับที่หนึ่งที่มีการทุจริตน้อยที่สุดในโลกประจำปี หกสิบห้า ส่วนอันดับที่สองนะครับเป็นของประเทศฟินแลนด์และนิวซีแลนด์ครองอันดับร่วมกันอันดับที่สี่นะครับคือนอร์เวย์ อันดับที่ห้านะครับคือสิงคโปร์และสวีเดนครองอันดับร่วมกันโดยสิงคโปร์นะครับเป็นเพียงชาติเดียวจากเอเชียที่ติดสิบอันดับประเทศแรกที่มีการทุจริตน้อยที่สุดของโลก ในส่วนประเทศไทยนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่ง โดยผลสำรวจนะครับมาจากการรับรู้ของประชาชนในแต่ละประเทศที่มีความเห็นต่อการทุจริตในประเทศของตนเอง มากันที่ข่าวบนดาวอังคารนะครับ พบหน้าหมีบนดาวอังคาร นักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแอริโซนานะครับในสหรัฐได้เปิดเผยว่า พบเจอพื้นผิวที่คล้ายหน้าหมีบนดาวอังคารโดยบังเอิญ โดยภาพนี้นะครับถูกค้นพบระหว่างทีมนักดาราศาสตร์นะครับกำลังศึกษาภาพถ่ายจากยาน เอ็ม อาร์ โอ ของ นาซ่า นะครับ โดยนักดาราศาสตร์นะครับอธิบายพื้นผิวของหน้าหมีเท็ดดี้นี้ว่า มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา ดวงตาของหมีที่เราเห็นน่าจะมาจากการพุ่งชนของดาวเคราะห์น้อยสองดวง ส่วนจมูกนะครับและปากของหมี น่าจะเป็นภูเขาไฟหรือร่องรอยของลาวา ส่วนเส้นวงกลมรอบๆนะครับที่คล้ายหน้าหมีอาจเป็นร่องรอยของหลุมอุกกาบาตอีกแห่งที่ใหญ่กว่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand